สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีงามๆ ตอนวันใกล้หวยออกนะคะ เลขลับ กทม. งวดก่อนเพิ่นเข้า 15 051 เนาะ 051 ได้มา ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม 051 เนาะ 051 มันออก 951 ค่ะท่านผู้ชมเนาะ งวดก่อนบ่ได้นำเสนอ งวดมันออกเป็นหยังบ่นำเสนอ เอ้ย เจ๊แดงก็เบิ่งอยู่เนาะค่ะเนาะ บัดงวดนี้สิถืกบ่ งวดก่อนถูก ก็ขอให้มันถูกจักสาม สี่ ห้า หกงวดเถอะเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ มันก็มีทั้งหมดสี่ตัว สี่ชุดเนาะค่ะ สี่ชุด วิ่งประกบบนเด้อนี่ บน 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 ล่างเพิ่นก็มีประกบอยู่หกชุดนะ บนก็มีประกบอยู่สี่ชุดนะค่ะ งวดก่อน 51 ตรงๆ เนาะ เพิ่นให้ 051 งวดนี้สามตัวเพิ่นก็ให้ สิให้ตัวใด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง สั่งซื้อครีมก็ทักมาตามเบอร์โทรให้ขึ้นให้หน้าจอ เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจก 800 บาทนะคะ ครีมหนึ่งชุด 1,200 บาทนะคะ สบู่ขาว หน้าท่านจะเนียนใสแล้วก็เรียบ แล้วก็ไม่เป็นขุยหน้าหนาวนี่เนาะค่ะ ผิวจะแห้งแล้วนะ เริ่มจะแห้ง อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ ยามมื้อเช้านี่ใส่บาตรรู้สึกว่าจะหนาวๆ ก็ได้ใส่เสื้อแขนยาวลงไปแล้วเนาะค่ะเนาะ พอสายมาแดดก็จะร้อนหน่อย แต่ถ้าอยู่ในร่ม โอ้ย ลม บ่อยากเว้าพี่น้องเอ้ย ลมวีวี ลม อากาศหนาวเปลี่ยนทิศทางมาแล้วค่ะท่านผู้ชม มาเด้อ มาอยู่บ้านเฮา มาเบิ่งลมยามเกี่ยวข้าว เกี่ยวข้าว รถข้าวก็จะล่มซั่นตั๊วบัดนี้ ข้าวล่มแล้วเรียบร้อย ยังบ่ทันได้เกี่ยวเนาะค่ะ เกี่ยวเพิ่นก็เกี่ยวรถดอกซุมื้อนี้ จ้างคนก็น้อยเนาะค่ะ มาโสเรื่องเลขบ้านตุ๊เจ้าดังตัวใดเดี๋ยวนี้ เจ๊แดงยังบ่ฮู้ตัวดังเลย ตัวดังเจ๊แดงสิจัด จัดใช่ล่ะ จัด ธ.ก.ส. งวดก่อนนี่ตัวดังมาจัดอันได้ 20,000 จัด 04 กับ 84 น่ะเนาะ โอ้ ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย ออมสินงวดที่ผ่านมา เจ๊แดงว่าเลขดังมันต้องออกออมสิน เพราะว่ามันเคยออกตลอด สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ ดังตัวใดออกตัวนั้น บางทีก็ออกตัวดังรองเด้อค่ะ มันจะไม่ออกตัวดังเด่นๆ แต่ว่างวดที่ผ่านมามันออกตัวดังเด่นๆ เลยเนาะ 04 กับ 84 จารย์นอตตี้นั่นน่ะ สูตรคนทั้งบางนี้ก็ 04 84 กันหมดทั้งนั้นเลย บ่เว้นแต่แม่สูตรเจ๊แดงคำนวณเนาะค่ะ ก็ศูนย์ตัวเดียวกันหมดเลย มาตัวนี้ตัวเดียวกันบ่ค่ะท่านผู้ชม ตัวใด ตัวใดงวดนี้นะ แตกแขนงสาขาออกไปคนละทิศละทางเลย หลังจากงวดก่อนไปนำกันวืดวืดตายทุกสำนัก บัดนี้ก็อยู่ไปได้ออมสินฮองท้องไว้ คือเบิดหลาย โอ้ย เบิดหลาย งวดนี้บ่ทันได้ซื้ออยู่ค่ะ ซื้อแต่เลขฝันเจ๊แดงนั่นล่ะ ผู้ใดอยากฮู้เลขฝันเจ๊แดงไปเบิ่งในคลิป อันหวยอัน คือบ่บอกตอนนี้ติ เว้ย เซอร์ไพรส์ความลับก่อน เข้าไปเบิ่งเลยในคลิปอัน ฝันว่าถูกเลขสามตัว 100 คูณ 100 ก็อีก 100 ค่ะ โอ้ย ดีใจแฮง ดีใจ ตื่นขึ้นมา เอ้า เฮาฝันตัวนี้ว่าซั่นเด้ โอ้ย มันคือจริงแท้ ถ้าฝันแบบคนว่า ถ้าฝันว่าออกแล้วจะไม่ออกเจ๊แดงว่าซั่นเด้ มาถ้าฝันว่าจั่งซี้สิบ่ออกบ่ แต่ก็เคยฝันจั่งซี้ออกเที่ยหนึ่งเด้ บ่ออก เคยฝันว่าถืกเลขตัวนี้ เคยฝันเที่ยหนึ่งแล้วบ่ออก เขาเจ้าว่ามันบ่ออก ถ้าฝันว่าออกแล้วว่าซั่นเด้ แต่ว่าก็เคยฝันเห็นเลข 35 น่ะลอยขึ้นเทิง อันนั้นปีกายปีก่อนนี่ถืก ฝันเห็นว่าเลขอยู่ในแตงโมน่ะ 40 ก็ 40 เนี่ยค่ะ เนาะ แต่ว่านี่ว่าฝันว่ามันออกแล้วถืกนี่นะ ถืก 100 คูณ 100 บัดนี้ก็ถืกอันนั้น 100 ถืกสองโตอีก 100 นะ ถืกสามโตอีก 100 คูณ 100 ดีใจว่าซั่นในความฝันน่ะนะ พอตื่นขึ้นมา เอ้า เฮาฝันตัวนี่ มันคือฝันคักฝันแน่ ฝันคืออีหลีแท้นี่แหม ไปเบิ่งได้ในคลิปอันรวมยอดกฐินนั่นน่ะ รวมยอดกฐิน ที่เจ๊แดงถวายนั่นน่ะ ในคลิปนั่นล่ะ เจ๊แดงซื้อลอตเตอรี่ให้เบิ่งเลย ก็เจ๊แดงฝันตัวใดเนาะ เข้าไปเบิ่งกันได้เนาะค่ะ หัวเลขลับ กทม. งวดก่อน 051 เอามาเบิ่งนำกันค่ะงวดนี้ ท่านผู้ชม เลขลับ กทม. วิ่ง 5 กับ 6 ค่ะ ประกบ 4 กับ 8 มีสี่คู่เน้นๆ เลยค่ะ 45 46 85 86 โอ้ 5 กับ 6 เพิ่นเอา 4 กับ 8 มาใส่ค่ะท่านผู้ชม เอาหาตัวใส่ 5 กับ 6 มาหลายคนหลายสูตรเนาะค่ะ กะเพิ่นก็ได้ 4 กับ 8 มาประกบค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมสิได้อิหยังมาประกบ 5 กับ 6 ก็ลองเบิ่งเด้อค่ะ ผู้ใดสิประกบแม่นกว่ากันนะงานนี้ เอา 4 กับ 6 เอ้ย 5 กับ 6 มาแท้ สิเอาตัวใดมาประกบ อ้าว สามตัว 645 946 45 46 645 946 785 986 745 746 เอา หลัก 7 หลัก 9 หลัก 6 นะคะ เป็นหลักร้อยเนาะ แล้วก็ 45 85 46 86 เอา บัดนี้ ล่างค่ะ ได้แก่ 24 25 27 28 47 57 ค่ะ ล่างเพิ่นก็เด่นที่ 2 เนาะค่ะ 24 25 27 28 ค่ะท่านผู้ชม เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ เลขลับ กทม. งวดก่อนเพิ่นเข้าเด้อค่ะ เข้า 51 ตรงๆ เลยเนาะค่ะเนาะ สามตัวก็ 051 เข้าสองตัวเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นสิเข้าหรือบ่ จับตามองเลขลับ กทม. แล้วค่ะ ถ้าเข้าก็ถามเข้ามาอีกแน่ ตัวใดเข้า ตัววิ่ง 5 กับ 6 เข้าหรือ 4 กับ 8 เข้าเนาะค่ะ 45 46 85 86 นี่แหละค่ะ สี่ตัว งวดก่อนเพิ่นก็เข้าตรงๆ เนาะค่ะ ที่ 051 แล้วก็ 51 นะคะ นี่ค่ะ เจ๊แดงก็บ่ได้ลงคลิปให้ค่ะ งวดก่อนนี่เนาะ ได้แต่แนมได้แต่เบิ่ง มางวดนี้สิเข้าบ่ก็ขอให้เข้าเนาะค่ะ 85 86 45 46 นี่ 45 มันมายากซะเหลือเกิน เอา 46 85 ถ้ามา 5 ก็ 45 85 เออเนาะ เอา ที่แน่ๆ 5 กับ 6 มาแล้ว เอ้า ตรงกันกับของปู่ที่ให้เมื่อกี้นี่ตัวนั้นน่ะ สองตัวมาตัวนั่นน่ะ เอา 5 กับ 6 ผู้ใดสิเป็นหมู่เป็นจ่า หาตัวแม่นๆ มาใส่นะคะ ผู้หนึ่งก็เอา 3 กับ 4 35 36 ผู้หนึ่งก็เอา 0 กับ 1 05 01 05 15 บ่ค่อยมีเนาะค่ะ มีแต่ 05 กันหลาย แล้วก็ 45 46 55 56 น้อย 35 36 25 26 65 66 75 76 ก็ไล่ไปเนาะ ก็ 85 86 95 96 โอ้ หาตัวมาใส่ให้มันครบเลย ถึงแน่นอนค่ะท่านผู้ชม เอา ขอให้พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อค่ะ พิจารณาให้ดีๆ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อ สั่งซื้อครีมมาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอนะคะ ขอบคุณท่านที่มีอุปการะคุณทั้งหลาย เซรั่มนาโน เซรั่มหน้ากระจกนะคะ ในขวดหรูสุดหรู 800 บาท เก็บเงินปลายทาง แล้วก็ 1,200 บาท เก็บเงินปลายทาง โอ้ย เขาเจ้าว่าดีคักดีแน่ค่ะท่านผู้ชม ดีตั้งแต่ใช้ของเจ๊แดงมา บางคนก็ใช้เป็น 10 กว่าชุดแล้วค่ะ เนาะ ใช้มาแต่เริ่มแรกพร้อมกันกับเจ๊แดงพุ้นก็มียาวนานมาเนาะค่ะ เห็นผลช้า ตัวนี้เห็นผลในคืนแรกเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาท่านจะรู้เลยว่าหน้าท่านน่ะ เต่งตึงขึ้นเนาะ ตัวนี้ใช้ไปประมาณเดือนหนึ่งก็จะรู้ผล ตัวนี้ก็ใช้กลางวันค่ะ โอ้โห เจ๊แดงใช้บ่เคยขาดเลยค่ะ กลางวันเนาะค่ะเนาะ กลางวันใช้ทุกวันเลยค่ะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จก็ใช้ตัวนี้เลยไม่ขาด แล้วก็ตามด้วยรองพื้น แล้วก็ตามด้วยแป้งพัฟ โอ้ มันจะอะไร มันเข้าหน้าเด้ค่ะ เห็นหน้าเจ๊แดงบ่ เข้าหน้าจับหน้าได้กะถ่ายรูปออกมา เห็นบ่ เด่นกว่าหมู่ สวยกว่าหมู่นะ เนาะ ทาครีมอะไรมันก็เข้าหน้าค่ะ เนาะ ทาแป้งหยังมันก็จับหน้าดี เพราะว่าเราใช้ครีมบำรุงนะคะ แล้วก็แคลเซียมแก้ปวดเก๊าท์ปวดกระดูกนะคะ บำรุงกระดูก อาหารเสริม 12 ออยพลัส บำรุงสายตาเนาะค่ะเนาะ สั่งซื้อกันเข้ามาได้ตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอ 500 ค่ะ 490 ค่ะ นี่ 1,200 ค่ะ 1,200 ได้สามรายการเลย แถมสบู่ให้นะคะ หนึ่งชุดแถมสบู่เลยนะคะ ถ้าท่านซื้อมาเดียวๆ นี่ก็ 600 นี่ก็ 600 เด้ค่ะเนาะ เอา เจ๊แดงก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ